ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมแน่วันนี้นะครับพามาเที่ยวตลาดนัดกำแพงเพชรนะครับผมโอ้ตลาดนัดวันอาทิตย์หน้าขนส่งบขส.กำแพงเพชรแหละนะครับใหญ่มากๆนะครับไปดูนะครับว่ามีเครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่างมือหนึ่งมือสองมีหมดนะครับไปดูนะครับว่าเยอะเยอะเยอะเลยนะครับบริเวณตลาดนัดนะครับก็จะมีที่จอดรถแหละนะครับมีโซนเสียตังค์โซนไม่เสียตังค์นะครับตรงนี้โซนนี้เสียตังค์โซนนี้ไม่เสียตังค์นะครับก็จอดหาที่จอดได้เลยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นพวกจำพวกร้าน ต้นไม้นะครับส่วนตรงโน้นนะครับจะเป็นของกินนะครับโซนโน้นนะครับส่วนด้านหน้านะครับจะเป็นของใช้ จะเป็นประมาณเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองมือสองจะอยู่ข้างหน้าโน้นเลยนะครับอันนี้อยู่ด้านท้ายแล้วนะครับแคะแซะแงะจะพามาดู เครื่องมือช่างแล้วกันนะครับอยู่ด้านท้ายเดินไปอีกหน่อย นะครับโซนต้นไม้นะครับเข้ามาโซนแรกเลยนะครับ มีกาแฟสดด้วยนะครับบริการกันสดๆเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับปลาสวยงามนะครับเยอะเลยนะครับสวัสดีครับ <laughs> นี่นะครับผมก็ปลาสวยงามแหละนะครับก็ มีราคาบอกเลยนะครับ มีราคาบอกราคานะครับก็จะลอยอยู่ในกระมังนี่แหละนะครับ นี่นะครับใครถูกใจอันไหนก็เลือกได้เลยนะครับพร้อมตักนะครับพ่อค้าแม่ค้าบอกพร้อมตักอันนี้นะครับตัวละ20 บาท นะครับ20 บาทนี่ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เลยตัว2 เมตรเอ้ย2 เซนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่40 บาทจัมโบ้ นะครับ ใหญ่เลยนะครับนี่นะครับเดินผ่านมานะครับยังไม่ถึงเครื่องมือช่างมือสองเลยนะครับเจอร้านปลาสวยงามนะครับโอ้สวยจริงๆนะครับอันนี้นะครับ ขายในตู้เลยนะครับ ให้ดูในตู้เลยนะครับสวยๆ สวยเลยนะครับ นี่นะครับผม เลือกได้เลยนะครับราคาติดอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับมาถึงโซน ของใช้นะครับมือสองนะครับ ข้ามฝั่งแหละนะครับ นี่เครื่องมือช่างนะครับก็เป็น อะไหล่มอไซค์นะครับ ใคร มีราคาด้วยนะครับ ไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องตอบด้วย นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่นะครับเจ้าของบอกใจดีมากนะครับผม นี่นะครับผมก็ราคาไม่แรงนะครับ750นะครับอันนี้180นะครับก็เอาไปทำพ่วงข้างได้นะครับ ของ ซื้อเยอะลดได้อีกนี่นะครับจากปากเจ้าของร้าน ของมือสองนะครับนี่อันนี้ให้ดูยาวๆก่อนนะครับนี่ไปทางนี้นะครับ เครื่องมือช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถหรือว่าของใช้เรานี่แหละนะครับอันนี้เป็น FC แคะแซะแงะนะครับผมสวัสดีครับพี่ เป็นไง สบายดีนะ <laughs> นี่นะครับก็ FC แคะแซะแงะนะครับก็มีของมาขายแหละนะครับไปทุกที่นะพี่ ไปทุกที่ที่มีตลาดนัดนะ นี่นะครับก็จะเป็นพวกอะไหล่มือสองหนังสือนะครับนี่ ขายหัวเราะนะครับ นี่นะครับก็ของเก่าอะไหล่พัดลมนะพี่นะ นี่ครับอันนี้ของใหม่นะใบเนี่ย เก่ามั่งใหม่มั่งว่ากันไปนะครับมือสองก็มีนะครับหรือจะเอามือหนึ่งนะครับ มีหมดนะครับยังไงก็ฝากไปซื้อร้านพี่เขาด้วยกันแล้วกันนะครับใครเจอตรงไหนก็นะครับนี่นะครับอุปกรณ์นะครับของ อันนี้เครื่องมือช่างแหละนะครับ สว่านนะครับก็อันนี้เจ้าของเขาน่าจะไม่ใช้แล้วนะครับเอามาขายนะครับ นี่อันนี้มือหนึ่งใช่ไหมพี่ นะครับน่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับมีเยอะหมดนะครับนี่กล้องมือสองนะครับ นะครับเจ้าของร้านโอดแล้วนะครับบอกว่าช่วยกันซื้อไปใช้หน่อยนะครับ <laughs> นะครับก็โซนฝั่งนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง จะมีเพลงเข้าไปนะครับเดี๋ยวรู้กันนะครับว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าลิขสิทธิ์เราก็จะปิดเสียงไว้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเครื่องมือช่างเลยนะครับเครื่องมือช่างมือหนึ่งมือสองเลยนะครับ เยอะนะครับ ก็แคะแซะแงะพยายามจะเลื่อนกล้องช้าๆนะครับ มี FC บอกว่าดูไม่ทันเลยแค่เลื่อนไว้นะครับผมก็นี่ นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือช่างเนี่ยสว่านนะครับอันนี้จำเป็นนะครับ มีติดบ้านไว้นะครับอยากเจาะรูอยากทำอะไรนะครับได้ง่ายๆเลย เครื่องเชื่อมนะครับนี่ตัวนิดเดียวนะครับตัวน้อยนะครับ นี่นะครับโซนนะครับโซนของมือสองนะครับซอยนี้นะครับ ของเยอะเหมือนกันนะครับจาก ตรงนี้นะครับก็เป็นพวกวงหรือว่า รองเท้านะครับ เยอะหมดนะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
รถนะครับผม ที่ปัดน้ำฝนนะครับเอาไปทำงาน DIY ได้นะครับอันนี้แค่แซงแงจัดไปแล้วนะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับ ร้านนี้นะครับไม่แพงนะครับก็ แค่แซงแงเคยมาซื้อนะครับร้านนี้ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่100 กว่าบาทนะครับขายถูกนะครับเจ้าของร้านบอกว่าขายถูกนะครับ <laughs> นะครับ FC ด้วยนะครับเป็น FC ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสามารถเอาไปทำDIY นะครับก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับมันเล็กนะครับเราทำให้ใหญ่ได้นะครับฐาน นะครับทำใหญ่ ขาใหญ่คราวนี้วางสบายเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับร้านรองเท้านะครับ รองเท้าฟุตทักนะครับผม สบายสบายเลยนะครับแบบนี้ก็ของลงด้วยนะครับข้างบนด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับสบายเจ้าของร้านแหละนะครับเก็บง่ายนะครับโซนของเล่นนะครับของเล่นของน้องๆหนูๆนะครับ ของเด็กก็มีนะครับ โซนของเล่นนะครับ ก็จะเป็นของเยอะนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นจักรยานนะครับมือสอง นะครับก็เลือกซื้อไปใช้ได้อันนี้ปั๊มนะครับ เครื่องมือช่างเยอะแหละนะครับ ตลาดนัดกำแพงเพชรนะครับอยู่ ตรงบขส.นะครับตรงข้ามกันนะครับใหญ่มากๆวันอาทิตย์นะครับมีทุกวันอาทิตย์ นี่ก็ FC แค่แงะนะครับผม ขายทั้งมือหนึ่งมือสองนะพี่นะ
เจอกันตลาดนัดตะวันแดง
ครับเขาเรียกตลาดนัดตะวันแดงนะครับ วันอังคารไปไหน
วันอังคารเจอกันที่ตลาดปากดง
นี่ปากดงนะครับกำแพงเพชรอีกนั่นแหละนะครับก็ ไปทุกนัดนะพี่นะ นี่นะครับผมก็อันนี้นะครับมีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ของเยอะนะครับ นี่นะครับตัวนี้ มือสองนะครับก็ของใช้นะครับเยอะนะครับส่วน โซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นของกินนะครับอันนี้เป็นของใช้นะครับ โซนนี้นะครับมาด้านหลังนะครับห้องน้ำแล้วนะครับก็จะเป็น โซนนะครับ มีวัตถุมงคลแหละนะครับผมเยอะเลยนะครับก็จะอยู่ทางด้านท้ายนะครับด้านท้ายเลย นะครับ นี่นะครับผม เยอะนะครับก็ จะเป็นในด้านนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ แผงพระนะครับวัตถุมงคลนะครับใครชอบแบบไหนนะครับเยอะๆเลยนะครับด้านท้ายนี่ไปเป็นแถวเลยนะครับแต่แค่แงจะไม่ได้ไปนะครับ ผม ไม่รู้เรื่องพระเท่าไหร่นะครับก็อันนี้นะครับเป็นจอนะครับ มือสองนะครับ นี่มาทุกนัดนะครับเจ้านี้นะครับ
เลือกหรือซื้อหาสอบถามรา
ก็นี่นะครับอุปกรณ์อะไหล่รถนะครับอันนี้คู่เท่าไหร่พี่ ใช่ครับ
600ค่ะ
ล้อคู่ละ600นะครับผมโอ้ไม่แพงนะครับไม่แพง
เลือกหรือซื้อหาสอบถามราคากันเลยครับพี่น้อง
นะครับคู่ละ600นะครับ
สินค้ามือสองคุณภาพ
ถ้าเอาข้างเดียวพี่ ข้างเดียวไม่ขายนะครับเพราะอีกข้างนึงมันจะขายไม่ได้นะครับมันจะขายยากนะครับ ก็ขายเป็นคู่แหละนะครับก็ซื้อไปเป็นคู่นะครับแล้วก็เอาไปใช้ข้างเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับแบบนี้นะครับก็
สินค้ามือสองคุณภาพดีๆทางด้านนี้เลยเชียว
อุปกรณ์มือสองนะครับเยอะเลยนะครับนี่ อันนี้เขาขายนะเขาไม่ได้เอามาโชว์นะครับผมขายหมดนะครับ นะครับผมก็เป็นโซนวัตถุมงคลนะครับด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับเป็นแถวไปนู่นเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับของใหญ่นะครับผม ของใหญ่ราคาก็ไม่แรงนะครับพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทเลยนะครับก็ตู้เย็นแหละนะครับ ก็นี่นะครับผม สินค้ามือสองนะครับเยอะเลยนะครับ
จับจ้องมองหาสินค้าเพื่อความสวยความงาม
นี่นะครับผม มือสองนะครับจักรยานนะฮะ ก็จักรยานญี่ปุ่นนะครับมาอยู่เมืองไทยก็เป็นจักรยานไทยแหละนะครับ เยอะเลยนะครับ ฮะ จักรยานที่ไหนครับ จักรยานไทยนะเพราะ มันอยู่ไทยแล้วนะ ไงนี่นะครับผมก็แม่ค้ากับพ่อค้านะครับก็จริงๆแล้ว มีของมือสองนะครับก็มีเอามาจำหน่ายกันนะครับอันนี้มาทุกนัดใช่ไหมพี่ มาทุกนัดนะครับใครซื้ออะไรไปนะครับก็อยากจะมาซื้ออีกนะครับมาทุกนัดแหละนะครับตลาดนัดตะวันแดง Kamphaeng Phet นะครับผม อ้าวนี่ครับเจอของแปลกนะครับกล่องขยับได้นะครับ อยู่ดีๆนะครับอ่ะนะครับเอ๊ะนิ่งไปแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยนะครับนึกว่ากล่องขยับเองได้นะครับนี่นะครับผมก็ของใช้แหละนะครับก็อยู่ที่ว่าใคร อยากจะใช้อะไรนะครับ มาค้นมาหากันได้นะครับของเยอะเลยอันนี้ซอย2นะครับซอยที่2นะครับเมื่อกี้ที่ถ่าย ฝั่งโน้นเป็นซอยแรกนะครับนี่มาซอย2โซนซอย2แล้วนะครับ ก็จะมีของใช้เยอะนะครับผมนะไดร์เป่าผมเตารีดนะครับกาน้ำนะครับ เยอะหมดนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้ก็มือหนึ่งมือสองแหละนะครับ ของเยอะนะครับมาทุกนัดแหละนะครับเจ้าของร้านนะครับนี่เจ้าของร้านนะไม่ใช่คนซื้อนะครับนี่ อ๋ออ้าวทำไมมันแบนไงอาจารย์
พับมาแล้วเราลืมเลยไม่รู้พับ
อ๋อพับได้มันพับได้
พับได้
อ๋อมันพับได้นะครับแต่ลืมกลางออกยังไงนะครับเวนแล้วนะครับ นะครับ อ๋อติดน็อตนะครับก็เอาออกจนได้แหละนะครับเอาออกไม่ได้ขายไม่ได้นะครับนี่ นะครับก็อุปกรณ์ เครื่องเสียงนะครับร้านอาจารย์นะครับก็ ตรงนี้นะครับก็เครื่องเสียงดีๆดังๆก็มือสองนะครับก็แกจะเอามาบ่อยมากวันนี้เหมือนกับมีน้อยนะครับธรรมดาเต็มนี่เลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้ของโซน ของเก่าเลยนะครับเก่าเลยนะครับดูป้ายแล้วกันนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนั่งจิบกาแฟนะครับโต๊ะตัดผมนะครับ <laughs> นะครับเยอะแหละนะครับ นี่นะครับโดยภาพโดยรวมนะครับก็เป็น สินค้าที่ เอาออกมาขายกันนะครับว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เยอะเลยนะครับ นี่นะครับของเก่านะครับเก่าจริงๆนะครับ เก่าจริงๆนะครับช้อนนะครับ นี่ช้อนสังกะสีนะครับทันกันหรือเปล่านะครับ
สถาพรวันนี้ผมมีสมุนไพรที่จะช่วยปรับสมดุลของคุณผู้หญิงให้กลับมาเป๊ะ
นี่นะครับโอ้โห โอ้โหมีดอันนี้นะครับ ใหญ่มากๆนะครับถ้าจะยกไม่ไหวนะครับ ขอยกหน่อยนะครับผม <coughs> โอ้โหไม่หนักนะครับใหญ่เฉยๆนะครับ ตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ซอย2นะครับซอย3จะอยู่ตรงโน้นนะครับก็จะประมาณว่าอีกครึ่งซอยแล้วกันนะครับเพราะว่าของโดยรวมจะอยู่ แถบนี้นะครับ นี่เป็นพัดลมนะครับนี่พัดลม แอร์แหละนะครับก็ใช้ตลาดนัดพ่อค้าตลาดนัดนี่แหละใช้กันนะครับเป่า ลมเย็นๆเลยตอนนี้นะครับซอย3นะครับก็จะด้วนๆนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าร้านมาไม่เต็มนะครับก็อันนี้นะครับเป็น
ที่ไหนก็ไม่หาย
เครื่องมือช่างโดยเฉพาะเลยนะครับมีแม้แต่
วันนี้ผมมี สมุนไพรผงชงกับน้ำร้อน
หินลับมีดนะครับผม
ในรูปแบบคนที่ปวดที่เมื่อยมีความเชื่อมีความศรัทธา
หินลับมีดนะครับผมแล้วก็เครื่องมือนะครับ
เรื่องสมุนไพรผมมีสมุนไพรเด็ดๆสมุนไพรสุดแสนจะสะเดา
ก็จะเป็นตัวบล็อกนะครับอันนี้ขายเป็นตัวได้เลยนะครับ อยากได้เบอร์อะไรนะครับ
19 รายการไม่ว่าจะเป็นม้าห่อเล็กม้าห่อใหญ่ม้าเหลืองม้าแดงม้าดำมหากำลังเอ็นเหลืองไพรม่วงขมิ้นขาว
หรือจะเป็นไขควงนะครับกุญแจนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ
ผักตรอขมิ้นแดงขยางห่อสะพายควายสบู่เรื่อง
ก็ขายเป็นชิ้นนะครับ นี่นะครับก็ขายไม่แพงนะครับตัวละ
ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรสำหรับคนที่ปวดที่เมื่อย
40 นะครับ ก็เลือกเอานะครับนี่เจ้าของร้านนะครับบอกว่า
นะครับรับประทานชงกับน้ำร้อน ในรูปแบบฉลากสีชมพูสวยหรูงามตา
แบให้เลยนะครับใครอยากได้อะไรแบบไหนนะครับ
คุณค่าทางสมุนไพรก็มากมี
ก็สามารถเลือกเอาไปใช้ได้นะครับ
1ห่อใหญ่มี10 ซอง
มา
นะครับ10ซองชงได้ 20 แก้ว
ของมือสองนะครับ นี่นะครับก็
ต้องใจ สำหรับคนที่ปวดเมื่อยคนที่ทำงานหนักๆก้มๆเงยๆ
ของเก่านะครับก็ยังใช้งานได้แหละนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำยังไงนะครับเอาไปปัดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่
แบกแบกหามหามเช้าลูกก็ยก แต่ไม่รู้เขายกอะไรเพราะผมนั้นไม่เคยยกหรอก เคยให้แต่เขายกให้
นะครับของแบบนี้นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใครที่ปวดที่เมื่อยมีความศรัทธามีความเชื่อ
ไม่ได้เสียหายเครื่องมือช่างจริงๆนะครับใช้ทนมากถ้ามันไม่หายนะครับ
9รายการก็มา
นี่ก็เป็น
กับรูปแบบน้ำมันว่านโจงไฟฉลากสีน้ำเงินในรูปแบบเก้าอี้
มีดนะครับก็เป็นมือสองแหละนะครับก็เขาเจียให้ใหม่เลยนะครับ
สีน้ำเงินเรียนเชิญทุกท่านแวะกันเข้ามาได้
ให้ดูเหมือนใหม่แหละนะครับจริงๆของแบบนี้นะครับก็ใหม่ๆก็มีนะครับก็ทำแล้ว
หรือใครที่เป็นฤทธิ์ดวงทวารนะครับพี่น้อง ฤทธิ์ดวงทวาร วันนี้ผมมีในส่วนของ
ก็ออกมาอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม
สมุนไพร
ก็นี่นะครับก็เป็น เสื้อผ้านะครับก็มาอยู่รวมกับเขาด้วยนะครับ ก็ข้ามฝั่งนะครับผมก็นี่เครื่องมือช่างนะครับของเก่าเลยนะครับ นี่นะครับ สินค้านะครับก็มีทั้งของใช้แล้วก็ของใช้แหละนะครับก็เป็นอะไรรถฮะ ร้านทองแดงนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็นะครับสินค้านะครับมาเจอวันนี้ต้องซื้อนะครับถ้า ไม่ซื้อวันนี้นะครับไปวันอื่นนะครับหายนะครับเขาขายหมด แม่ค้า นี่นะครับแม่ค้าบอกว่าถ้าไม่ซื้อวันนี้ขายหมดแหละ นะครับเพราะว่าไปที่อื่นด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นอะไรนะครับอะไร อุปกรณ์เครื่องมือช่างแหละนะครับอันนี้เป็นโซนไฟด้วยนะครับโซนไฟบ้านนะครับ ปลั๊กไฟ มีหมดนะครับ ประปานะครับเครื่องมือช่างแหละนะครับ เยอะเลยนะครับมาเลือกกันเอานะครับตลาดตะวันแดงนะครับก็กำแพงเพชรนะครับศูนย์บกสนี่แหละนะครับตรงข้ามกัน ก็นี่นะครับอะไหล่รถนะครับ ร้านนี้อยู่หัวมุมเลยหัวมุมซอย2นะครับซอย2นะครับก็อันนี้เป็นด้านท้ายแล้วนะครับทางฝั่งนี้นะครับจะเป็นด้านหลังเลยนะครับก็เป็น ร้านนี้มาประจำนะครับผมมา 3-4 เที่ยวนะครับก็ เห็นมาประจำนะครับแสดงว่าขายราคาคุยกันได้นะครับผมเขามาบ่อยเลยนะครับลูกค้ามีติดประจำแน่นะครับผม แบบนี้ ราคานะครับมีติดอยู่ที่ของเลยนะครับไม่ต้องเดินถามนะครับเดินเหล่มองก็ได้นะครับหรือจะถามหรือจะคุยกับเจ้าของร้านก็ได้นะครับ นี่นะครับ เขาติดราคาไว้เลยนะครับ ก็นี่นะครับอันนี้นะครับเป็น เครื่องมือช่างนะครับอันนี้เป็นมือสองนะครับมือสองเลยนะครับ มือสองนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับเป็นมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งกับมือสองขายอยู่ในร้านเดียวกันแหละนะครับก็เจ้าของร้านนะครับก็ ใจดีนะครับใช่ไหมพี่ ใจดีไหม ฮะ นี่นะครับผมก็กลัวกล้องนะครับผมเจ้าของร้านกลัวกล้องนะครับจริงๆแล้วไปทุกที่แหละนะครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับก็ เอาใส่รถไว้ประจำเลยใช่ไหมพี่ ใช่ไหม นะครับก็ไปวันอังคารไปไหน
หาดปักดง
ปากดงนะปากดงนะครับก็ไปแหละนะครับ
คลองลาน
พุธอ๋อไปคลองลานด้วยนะครับวันพุธนะครับผม
มหัดบันโคนวันศุกร์ ตัดส่วน
นี่นะครับผมก็ไปทุกที่แหละนะครับให้มีตลาดนัดแหละนะ ไปนะครับกำแพงเพชรนะครับในโซนกำแพงเพชรนะครับก็มือช่างนะครับก็ปรึกษากันได้นะครับนี่นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ฟิชชิ่งนะครับมือสองนะครับเต็มเลยนะครับ ก็ คันยาวก็มีนะครับคันสั้นก็มีนะครับอยู่ที่ว่าจะมาเลือกเอานะครับอันนี้ชิงหลิวนะครับเห็นยาวๆนี่นะครับชิงหลิวเลย นี่นะครับอุปกรณ์ ตกปลานะครับอะไหล่ นะครับเยอะเลยเอามาทำเป็นอะไหล่ได้นะครับ ก็นี่นะครับก็เป็น ลอกนะครับผม ใครมียี่ห้อเดียวกันนะครับเอามาทำอะไรกันได้นะครับผม มีขายแหละนะครับ ใครหานะครับ เยอะเลยนะครับผม สอบถามใช่นะครับต้องสอบถามนะครับไม่งั้นไม่รู้ราคา ก็นี่นะครับก็จะปิดท้ายด้วยพี่หนูนะครับก็ซื้อมะละกอนะครับผม นะครับก็แค่แงะเอาตลาดนัดนะครับกำแพงเพชรนะครับเขาเรียกว่าตลาดนัดตะวันแดงนะครับก็อยู่หน้าบขส.นะครับก็ใหญ่มากๆเลยนะครับก็สินค้าราคาถูกเยอะแยะนะครับอุปกรณ์ช่างนะครับ มือสองนะครับเยอะเลยนะครับก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตา ม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ